ลือนะครับ Samsung Galaxy S26 ทุกรุ่นเนี่ยอาจได้ชิป Exynos ล้วนๆเลย โดยไม่ต้องลุ้นเลยนะครับว่า Snapdragon เนี่ยจะมาใน S26 หรือเปล่า แม้ว่า Samsung เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัว Galaxy S25 Series อย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวหลุดมาแล้วนะครับใน S26 Series ออกมาเนี่ยว่า Samsung เนี่ยมีแผนที่จะใช้ชิป Exynos ใน S26 Series ทุกรุ่นในปี 2026 ครับ โดยก่อนหน้านี้เห็นว่า Samsung Galaxy S25 Series เนี่ยจะใช้ชิปเป็น Exynos 2500 แต่ว่าเกิดปัญหาในด้านการผลิตชิปก็เลยต้องใช้ Snapdragon ทุกรุ่นเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะมีรายงานว่าผลิตชิป Exynos 2500 เนี่ยได้แก้ไขในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และชิปดังกล่าวอาจถูกนำไปใช้ใน Galaxy Z Flip 7 และ Galaxy Z Flip FE แทน และนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับ Galaxy S26 Series เนี่ยก็คือรุ่นมาตรฐานอาจถูกยกเลิกไปแล้ว ไม่ทำแล้วครับ มีรุ่น Ultra และก็รุ่น Plus เท่านั้น โดยเห็นว่ารุ่น Ultra เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Galaxy S26 Note และรุ่น Plus นะก็จะเปลี่ยนเป็น Galaxy S26 Pro แทนครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนครับว่าทั้งนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยยังเป็นข่าวลืออยู่ ยังไม่ได้การยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Samsung นะ ข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ